สวัสดีครับทุกคนพอดีพี่อันเพิ่งไปซื้อไม้แบตใหม่มานะครับแล้วก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับของการรับประกันของไม้แบตนะครับเพราะบางทีหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะตรงนี้นะครับก็มีใบรับประกันมาด้วยนะครับซึ่งนะครับการรับประกันเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นมาตรฐานสากลทั่วโลกนะครับซึ่งทุกบริษัทก็จะใช้เหมือนกันนะครับโอเคครับเรามาดูนะครับกับเงื่อนไขนะครับการรับประกันของไม้แบตของเรากันเลยครับผมข้อที่หนึ่งนะครับเขาเขียนนะครับว่าเมื่อลูกค้านะครับซื้อสินค้าไปนะครับแล้วเกิดความเสียหายอันเนื่องมาจากคุณภาพขั้นตอนในการผลิตเนี่ยทางลูกค้านะครับสามารถเข้าไปรับบริการได้นะครับโดยแสดงเนี่ยไอ้ใบรับประกันนะครับคือทุกเจ้าเดี๋ยวนี้เขาก็แจกให้นะครับแล้วก็ต้องอายุไม่เกินนะครับหกเดือนนะครับของยี่ห้อเพี้ยนหกเดือนแต่นะครับไม่ใช่หกเดือนทุกเจ้านะเพราะบางเจ้าเพี้ยนก็เคยได้ยินมาครับว่าสี่สิบห้าวันก็มีนะครับบางเจ้าก็หนึ่งเดือนก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยก็แตกต่างกันไปของแต่ละเจ้านะครับแต่ว่าเพี้ยนนะครับซื้อเจ้าที่เขาเคลมนะครับสามารถเคลมได้ในหกเดือนนะครับซึ่งมันต้องมาจากการผลิตนะครับซึ่งเราก็สามารถรู้ได้ครับนี่ว่าตกตกไปอยู่เนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ยเอ้ยมันก็ขั้นตอนการผลิตนะครับซึ่งนะครับอันเนี้ยเราก็เอาไปให้ครับกับ dealer นะครับที่เพราะในประเทศนั้นๆก็จะมี dealer คุณก็เอา dealer ไปให้นะครับแล้ว dealer เขาก็จะพิจารณานะครับแล้วจากนั้นก็ส่งไปให้นะครับที่ สำนักงานใหญ่นะครับแล้วก็ทำเรื่องการเคลมไปนะครับว่ามันอยู่ในเงื่อนไขนี้จริงหรือเปล่านะครับโอเคครับและข้อที่สองแล้วก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุนะครับตามเหตุการณ์ที่ระบุไว้คุณไม่สามารถนะครับเข้าบำรุงหรือเปลี่ยนหรือแลกซื้อสินค้าใดๆได้นะครับไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับคุณจะไม่สามารถเคลมได้นะครับคุณลองดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับข้อหนึ่งนะครับความเสียหายจากการเกิดสุดวิสัยนะครับเช่นนะครับเกิด ภัยพิบัติธรรมชาติหรือแผ่นดินไหว นะครับคือสมมุติว่าเก็บของอยู่ในบ้านนะครับญี่ปุ่นเกิดอะไรแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็มีอะไรตกมาทับของคุณแตกก็ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับข้อที่สองนะครับเกิดจากการเสียหายจากการขนส่งที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือการเก็บอุปกรณ์ไม่ถูกวิธีนะครับไอเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับขนส่งแบบผิดๆนะครับแล้วทำให้เกิดอะไรเสียหายระหว่างขนส่งเนี่ยเขาก็ไม่รับประกันครับรวมถึงการเก็บไม้แบตเออพี่ก็จะพูดหลายครั้งครับเก็บนะครับอย่าในที่ที่มันอุณหภูมิร้อนเกินไปนะครับเก็บแบบอะไรอย่าโดนแดดนะครับพี่เห็นบางคนเดี๋ยววางปุ๊บเนี่ยโดนแดดทั้งวันโอ้โหไม้แบตมันเสียนะไม้แบตมันเสียนะครับดังนั้นเนี่ยเก็บในที่ที่แบบสบายนะครับแล้วก็อย่าโดนแดดนะครับแล้วก็อย่าตากฝนด้วยพี่เคยเห็นบางคนเนี่ยวางไว้นอกบ้านแล้วก็ตากฝนสงสารไม้แบตมากเลยอ่ะนะครับเรามาดูข้อที่สามนะครับก็คือ สาเหตุจากการขึ้นเอ็นผิดมาตรฐานผิดวิธีนะครับเกินสเปคที่กำหนดนะครับพูดง่ายๆคือไม้แบตทุกอย่างนะครับเขาจะเขียนไว้นะครับอ่ะอย่างเช่นของพี่อันเนี่ยเขียนไว้ยี่สิบสี่ถึงสามสิบนะครับถ้าเกิดพี่อันขึ้นเอ็นไว้สามสิบสองเนี่ยแล้วตีไปเนี่ยเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ย เขาไม่รับประกันนะครับดังนั้นเนี่ยที่เขาเขียนว่าขึ้นเอ็นเท่าไหร่เนี่ย ต้องเท่านั้นนะครับถามว่ามันขึ้นเอ็นตัวนี้ขึ้นเอ็นสามสิบสองได้ไหมหลายคนนะครับขึ้นเอ็นสามสิบสองนะพี่อันบอกเลยนะครับกับยี่ห้อนี้นะครับตัวที่พี่อันใช้อยู่แต่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นมาเขารับเคลมไหมเขาไม่รับเคลมนะครับดังนั้นเนี่ยถึงเวลานะครับขึ้นเอ็นนะครับตามที่เขากำหนดนะครับสเปคด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ข้อสี่นะครับก็คือเกิดจาก การขาดอย่างฉับพลันของเอ็นขณะใช้นะครับพูดง่ายๆคือนะครับเกิดตีปุ๊บเนี่ยเกิดเอ็นขาดเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับเวลาเอ็นขาดเนี่ยคุณก็คือตื้อตื้อตื้อตัดตรงนี้ออกนะครับบางทีเนี่ยการ ที่มันแบบเต็มอัตรามากเกินไปนะครับเกิดเอ็นขาดขึ้นมาทันทีอย่างเช่นใครตึงเต็มไว้พวกสามสิบนะแล้วเกิดเอ็นขาดทันทีบางทีมันเกิดจากการผิดรูปได้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เขาก็จะไม่รับนะครับแล้วก็ข้อที่ห้านะครับเสียหายเสียหายที่เกิดจากอุณหภูมิสูงมากกว่าปกตินะครับมากกว่าเจ็ดสิบองศานะครับเช่นมีการเก็บไว้ในรถนะครับหรือว่าปล่อยให้ตากแดดนะครับไอ้นี่นะครับอย่าว่าได้เจ็ดสิบองศาเลยนะครับสี่สิบองศาก็ไม่ควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็นะครับเขาเขียนในวงเล็บด้วยห้ามเก็บไว้ในถ้าเกิดเก็บไว้ในรถนะครับก็จะไม่ได้รับการรับประกันนะครับและข้อหกนะครับความเสียหายที่เกิดมาจากนะครับการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าเองนะครับอย่างเช่นนะครับแน่นอนนะครับเราก็อยากมีการ modify ของเราเองบ้างนะครับแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าอย่างเช่นจากการซ่อมที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือการการเสียหายของของลูกค้าเองนะครับหรือว่าเป็นการไม้กระทบไม้นะครับหรือไม้กระทบ ขอบลูกอะไรประมาณนี้ครับ เพราะอะไรครับถ้าเกิดเราไปตีแบดนะครับบางทีคนก็แบบตีแล้วแบบเห็นไหมมีฉากกระทบกันนะครับดังนั้นน่ะพี่อันก็จะบอกนะว่าลูกบางลูกนะครับเฮ้ยมีจังหวะเนี่ยให้เขาไปก็ได้นะครับบางทีแบบปุ๊บเมื่อวันก่อนเมื่อเกือบไปแล้วเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บจะแย่งกันตีแล้วเพราะเพราะเห็นปุ๊บอ่ะปล่อยไปนะครับหรือบางจังหวะนี่เฮ้ยปุ๊บมันจะมันเราจะพยายามอ่ะตบพื้นงัดขึ้นมาจากไม้อ่ะแต่ว่ามีโอกาสที่ไม้จะกระทบกับพื้นเนี่ยเราก็อ่ะคะแนนให้เขาไปก็ได้ครับเราไม่ใช่ทีมชาตินะครับไม่ได้ไปแข่งชิงระดับโลกนะครับอะไรยอมยอมกันได้ก็ยอมไปนะครับก็มันทำให้เราอะไร ไม้แบตไม่กระทบไงเพราะว่าการกระทบไม้แบตเนี่ยกับเพื่อนร่วมทีมนะหรือกระทบไม้แบตกับพื้นหรือแม้กระทบไม้แบตกับเสาเนี่ย ไม่อยู่ในการรับประกันนะจ๊ะเพราะว่าอะไรครับ เราไม่ได้แข่งระดับชาตินะครับก็ปล่อยมันไปครับปล่อยมันไปนะครับกับคะแนนบางคะแนนนะครับเดี๋ยวเข้าไปตีโต้ในรอบหลังได้นะครับและคราวนี้ครับมาดูนะครับอีกอย่างก็คือหลักฐานในการรับประกันไม่ครบนะครับพูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดคุณมีไอเนี่ยหลักฐานในการรับประกันไม่ครบอย่างเช่นบัตรเนี่ยหายเนี่ย หรือว่าไม่มีใบเสร็จเนี่ยนะครับก็เคลมไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือในเรื่องนะครับเอ็นและขอบเขตของการพันเนี่ยไม่อยู่ในการรับประกันนะครับพูดง่ายๆคือว่าอ่ะพี่อันขึ้นเอ็นมาพี่อันตีและเอ็นขาดเขาไม่รับประกันให้คุณนะครับเขารับประกันตัวไม้ แล้วก็ในเรื่องของด้ามพันนะครับอ่ะอย่างเช่นเนี่ยพี่อันใช้เนี่ยกริปกริปเก่าแล้วเฮ้ยขอเคลมหน่อยได้ไหมไม่ได้นะครับกริปคุณก็ไปซื้อใหม่สองร้อยนะครับหรือประหยัดสุดก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ห้าสิบบาทก็ยังมีเลยแต่ถ้าเกิดอยากได้ดีๆนะสองร้อยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็คือเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นกรุณาอย่าตัดเอ็นออกให้คงสภาพที่ชำรุดไว้อย่างแม่นยำนะครับเพื่อ เอาไว้ใช้ในการพิจารณานะครับก็มีแค่นี้นะครับพูดง่ายๆคือเมื่อเกิดอาการเสียหายนะครับอย่าตัดเอ็นออกนะครับ เขาจะใช้ในการพิจารณานะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณเล่นปุ๊บเนี่ย แล้วมันเกิดอาการขาดนะครับ คุณก็ส่งสภาพนั้นมา แต่ว่าถ้าเกิดคุณนะครับเล่นแบบทั่วไปแล้วไม่เกิดอาการขาด แต่เอ็นคุณขาดนะ คุณต้องตัดทันทีนะครับ แยกให้ออกในสองกรณีนะ กรณีนะครับที่เราทั่วเล่นทั่วไปปุ๊บ เอ้ยพี่อันเฮ้ยเอ็นขาดคุณต้องตัดทันทีนะครับ ไม่งั้นไม้มันจะเสียรูปในระยะยาว แต่นะครับถ้าเกิดคุณตีปุ๊บแล้วระหว่างเอ็นขาดเกิดมาเฮ้ยไอ้นี่มีรอยร้าวมีรอยแตกอะไรขึ้นมา คุณอย่าตัดเอ็นนะครับ คุณต้องส่งมาสภาพงั้นทั้งที่มีเอ็นขาดนิดนึงแล้วมีรอยร้าวเงี้ยปุ๊บส่งขึ้นมาเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญเขาพิจารณานะครับ ตามเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็มีเท่านี้นะครับ กับเงื่อนไขนะครับของการรับประกันนะครับ ก็ตามนี้ครับเหมือนกันทุกบริษัทนะครับ ต่างกันแค่อย่างเดียวแค่ว่าอายุในการรับประกันมันไม่เท่ากันบางที่ก็ สี่สิบห้า วันนะก็สั้นไปหน่อยนะครับ แต่นี่ก็ดีหน่อยครับ มีของพี่หน่อยได้ หก เดือนบางเจ้าก็ สาม เดือนนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าเข้าไป โอเคครับไปจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ